ไบร์ทมาเฟียแค้นรักตอนที่33หลังจากที่ผมทานข้าวจนอิ่มตามด้วยร่างบาง ผมก็ลุกจากเก้าอี้ กำลังจะเดินไปหาลูกแฝดตัวน้อยของผมที่อยู่กับแม่ยายทันทีเมื่ออิ่ม คุณจะไปไหน อิ่มแล้วก็มาช่วยผมเก็บช่วยชามด้วย อิ่มแล้วคุณจะให้ใครเก็บที่นี่ไม่มีคนใช้นะคุณ รีบด้วยล่ะ ผมจะไปดูลูก อย่าช้านะ ไหนจะผ้าเจ้าแบงก์กับเจ้าบอลก็ยังไม่ได้ซัก เสียงของวินคนร่างเล็กตัวบางที่กล่าวบอกมาเฟียหนุ่ม ป้าสายใจก็มีนี่ อีกอย่างพี่ทำไม่เป็น แล้วจะให้ทำยังไง ไหนคุณบอกว่าลูกคุณไง ป้าสายใจกับแม่ของผมไม่ว่างคุณจะทำก็ทำไม่ทำก็แล้วแต่คุณ ผมไม่ว่า แต่ถ้าคุณไม่ทำ กลับบ้านของคุณไปเลยนะ ผมได้แต่ถอนหายใจไว้ในอกเพราะกลัวคนตัวเล็กได้ยิน เมื่อคนตัวเล็กสิ้นคำสั่งแล้วก็เดินไป ผมนี่สิครับ จะไม่ทำก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมก็โดนสวดอีกได้แต่พาสองขาของผมรีบเก็บข้าวจานอาหารบนโต๊ะ แล้วผมก็นำไปล้างทำความสะอาด กว่าจะเสร็จก็เพราะคนมันไม่เคยทำไงครับ ผมใช้เวลานานมากกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย กะว่าล้างจานเสร็จ ผมจะไปนั่งพักซะหน่อย แต่แม่ของลูกผมนี่สิครับ ก็เอาตะกร้าผ้าออกมาจากห้องมาให้ผม คุณอย่าช้านี่เที่ยงกว่าละเดี๋ยวแดดหมด ผ้าของลูกผมจะไม่แห้งเอาไปซักก่อนเร็ว เดี๋ยวผ้าของลูกผมก็อับ วินกล่าวบอกมาเฟียหนุ่ม ไม่อะพี่ทำไม่เป็นผมกล่าวตอบร่างบางไปทันทีที่ผมพูดจบคนที่ได้ฟังผมก็ตอบสวนกับผมมาทันที กะอีแค่ซักผ้าทำไม่เป็น คุณไร้น้ำยาขนาดนั้นเลยเหรอผมได้ยินคำนั้นออกมาจากปากคนตัวเล็ก ผมก็อดโมโหไม่ได้ ขืนผมยืนอยู่ตรงหน้าคนร่างบางอีกนิด ผมได้หักคอเมียผมทิ้งแน่ๆสองมือของผมรีบหยิบตะกร้าผ้าจำได้ว่าเคยเจอเครื่องซักผ้าอยู่หลังใต้ถุนบ้าน สองขาของผมก็เดินลงไปยังเป้าหมาย ผมรีบเอาผ้าทั้งหมดของลูกน้อยของผมที่มีเทลงในเครื่องซักผ้า แต่ผมยังไม่ทันจะได้ใส่ผงซักฟอกอะไร หรือทำความรู้จักกับไอ้เครื่องบ้าๆนี่เลยแต่เมียของผมนี่สิกลับมาขึ้นเสียงใส่ผมอีกแล้วสงสัยคิดว่าผมจะกลัวละสิ ได้ทีเล่นเอาผมใหญ่เลย นี่คุณ คุณจะทำอะไร เป็นเสียงของวินคนร่างบางกล่าวถามมาเฟียหนุ่ม พี่ก็จะซักผ้าไง ใช้พี่มาซักผ้าไม่ใช่หรอ ใช่ แล้วใครสั่งคุณให้เอาผ้าของลูกผมมาใส่ในเครื่อง ไม่ให้พี่ซักเครื่องแล้วจะให้ทำยังไง จะให้เอามือซักหรือไง ผมงวยงงกับคำถามของเมีย ถ้าจะไม่ให้ผมซักเครื่อง จะให้ผมเอามือซักหรือไง ผมเลยพูดประชดแม่ของลูกของผมไป ก็ใช่ไงคุณ คุณเล่นเอาผ้าของลูกผมมาใส่เครื่องปั่นแบบนี้ ผ้าของลูกผมก็หยุ่นกันหมดพอดี เอาออกมาซักมือเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ผมจะบ้าตายกับคำที่ออกมาจากปากร่างเล็ก นี่ผมถึงขนาดจะได้มาซักผ้าด้วยมือแล้วหรอ ผมเป็นถึงมาเฟียนะ จะให้ผมมาซักผ้าด้วยมือ ขนาดใช้เครื่องซักผ้าผมยังไม่เคยเลย มีคนตัวเล็กกะจะให้ผมซักมือ มันจะบ้าไปแล้วครับ มีหรอคนอย่างผมจะยอม ถ้ายอมทำตาม ผมก็ควยอดิ แต่ไม่นานคนตัวเล็กก็เดินไปหยิบกระมังมา นำน้ำยาซักผ้าสำหรับเด็กให้ผม รีบทำซะ เดี๋ยวแดดจะหมดก่อน เมื่อสิ้นคำสั่งแม่ของลูกผม แม่ของลูกผมก็เดินขึ้นบ้านไป เอาวะก็อีแค่ซักผ้า มันจะยากกันสักแค่ไหนเชียว ผมรีบเอาผ้าของลูกน้อยผมมาขยำในน้ำที่คนตัวเล็กทำไว้ให้ มีหรอคนแบบผมจะนั่งซักผ้าแบบธรรมดา มาเฟียแบบผมจะอยู่เฉยๆได้ไง เก่งแบบผมมีหรอจะยอมคนตัวเล็ก เอาดิ ผมทั้งซัก ทั้งเอาผ้าลูกชายน้อยของผมที่อยู่ในมือ ฟึดฟัดฟึดฟัดน้ำที่อยู่ในกระมัง จนน้ำในกระมังกระเด็นกระดอนออกไปคนละทิศคนละทาง จนเสียงของคนตัวเล็กที่อยู่บนบ้านร้องตะโกนลงมา คุณ ถ้าผ้าของลูกผมขาดแม้แต่นิดเดียว ผมเอาคุณแน่ เมื่อผมได้ยินเสียงแม่ของลูก ผมก็รู้สึกว่าร่างกายของผมสะดุ้งนิดๆ อาจจะเป็นเพราะผมรู้สึกหนาวมากกว่าที่ร่างกายของผมโดนน้ำ เมื่อสิ้นเสียงของคนตัวเล็ก ผมก็รีบซักผ้าแบบปกติ จนผ้าของลูกผมเสร็จ แล้วผมก็นำผ้าไปตาก ผมเหนื่อยมากครับ เมื่อผมตากผ้าเสร็จ ผมก็ออกไปแอบใต้แคร่ที่อยู่ใต้ต้นไม้ พอหลังจากซักผ้าเสร็จ ผมทั้งเหนื่อย ทั้งรู้สึกแสบด้านหลัง สงสัยโดนน้ำตอนซักผ้า รู้ตัวอีกที ผมก็หลับไป กว่าจะตื่นก็มืดค่ำ ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กิน เมียนะเมีย ใช้งานผมจนหลับ หายความจำเสื่อมเมื่อไหร่ ผมจะเอาคืนหนักๆเลย จะเอาให้จำได้เลยว่า มาเฟียแบบผมโหดแบบไหนบ้าง นี่ผมพูดมาแล้วหิว คือค่ำขนาดนี้ ไม่มีใครจะคิดมาตามผมไปกินข้าวหน่อยเลยเหรอ วันนี้ผมเหนื่อยจัง เจ้านิกก็ไปโรงเรียน ป้าสายกับแม่ก็พากันออกไปข้างนอก ผมเลี้ยงเจ้าตัวเล็กอยู่คนเดียว ดีนะที่เจ้าตัวน้อยไม่ร้องงอแงเหมือนทุกวัน ไหนจะไอ้มาเฟียอีก ผมสั่งให้ไปซักผ้าตาก ทำเสร็จไม่รู้ว่าไปหลบอยู่ที่ไหน ดี คนขี้เกียจแบบนั้นก็ไม่ต้องกินข้าว จะไปไหนก็ไป จนตอนนี้บนโต๊ะอาหารก็มีนิกที่กลับมาจากโรงเรียนตอนหัวค่ำ แม่และก็ป้าใส่ใจเราลงมือทานข้าวกันได้ไม่นานเพราะเจ้าตัวน้อยของผมเพิ่งหลับไปหลับเสร็จผมก็ออกมาช่วยแม่กับป้าสายใจทำกับข้าวทำเสร็จแล้วเราทุกคนในบ้านก็ตั้งโต๊ะทานข้าวกันจนคนเป็นแม่ของผมถามขึ้น แล้วคุณเขาไปไหนล่ะลูก ช่างเขาดีแม่กลับไปแล้วมั้ง สิ้นเสียงของผมคนที่แม่ผมถามหาก็เดินขึ้นมาบนบ้านทันทีที่แม่ผมเห็นแม่ผมกำลังจะเรียกเขาแต่น้องชายผมนี่สิปากช่างไวเหลือเกิน แม่นั่นไงพี่เขยขึ้นมาแล้วพี่เขยครับมาทานข้าว เมื่อสิ้นเสียงของนิกข้าวที่ผมเคี้ยวอยู่ในปากของผมแทบจะสำลักออกมาทันที นี่นิก เป็นเสียงของผมดุน้องชายทันทีที่นิกโดนผมเอ็ดนิกก็ออดอ้อนแม่ทันที แม่ช่วยนิกด้วยนิกแค่เรียกพี่เขยมากินข้าวเองนะครับแม่ดูพี่วินดิ พี่เขยบ้านแกสิไอ้นิกจนแม่ของผมอีกคนที่พูดห้ามปามผมแล้วเรียกเขามากินข้าวอีกคน เอาเถอะนาวินอย่าดุน้องเลย คุณมาทานข้าวกันสิคะ กำลังจะไปเรียกไอ้นิกไปตามพอดี ผมไม่หิวครับทานกันเลยครับแม่ยายผมจะไปหาเจ้าตัวเล็กเป็นเสียงของมาเฟียหนุ่มที่กล่าวบอกหญิงแก่ที่เรียกตนไปทานข้าว แต่เมื่อเขาตอบคำถามของแม่ผมเขาก็เดินเข้าห้องของผมไปโดยที่ไม่ได้ขอผมด้วยซ้ำ แถมยังมาเรียกผมว่าแม่ยายอีก ดูสิ เขาเรียกขนาดนั้นแม่ผมยังไม่ว่าอะไรเขาอีก ผมรีบกินข้าวแล้วและตามเข้าไปในห้องทันที เมื่อผมขึ้นมาบนบ้านผมก็เห็นทุกคนทานข้าวกันอยู่จนแม่ยายเรียกผมให้ไปกินข้าว ผมอยากให้คนตัวเล็กรู้ว่าผมงอนเขาอยู่ แม่งผมประชดด้วยการอดข้าวซะเลยใครบอกวันนี้ใช้ผมล้างจานซักผ้าอีก อีกอย่างผมอยากเห็นหน้าลูกชายตัวน้อยของผมด้วย เมื่อผมเดินเข้ามาในห้องลูกชายของผมก็นอนอยู่ที่เตียงผมมองไปที่ลูกชายของผม สงสัยจะหลับสบายกันเลยทีเดียวเพราะแอร์ภายในห้องนี้เย็นฉ่ำเชียว ผมทั้งมองทั้งยิ้มที่ใบหน้าของลูกชายของผมที่หลับอยู่ ไหนๆคนโหดก็ไม่อยู่ละผมแอบไปหลับข้างๆเจ้าลูกชายจะเป็นไรผมจึงรีบพาสองขาของผมก้าวขึ้นบนเตียงไปนอนกับเจ้าลูกแฝดชายทันที แต่ตื่นมาอีกทีก็รู้สึกได้ว่ามีฝ่ามือมาฟาดฟาดเข้าที่แผ่นหลังทันทีจนผมร้องโอ้ย เมื่อผมร้องเสร็จผมก็รีบสะดุ้งตื่น ใครอนุญาตให้คุณขึ้นไปนอนบนเตียงกับลูกของผม ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นเสียงของคนตัวเล็กที่กล่าวบอกมาเฟียหนุ่ม ก็แค่ พี่ก็แค่แอบหลับกับลูกนิดเดียวเอง ไม่ได้ คุณลงมาจากเตียงผมกับลูกเลยนะ ผมทั้งพูดทั้งเจ็บหลังเพราะรู้สึกแสบที่หลังสงสัยเพราะโดนน้ำยาซักผ้า กับฝ่ามือของแม่ลูกผมแน่ๆถึงแสบขนาดนี้ช่างเถอะครับ ไหนๆก็ได้นอนกับลูกแล้วได้นอนนิดหน่อยก็ยังดีคืนนี้ผมก็ต้องลงไปนอนใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมอีกแล้วสินะคิดได้แบบนั้นผมก็รีบพาสองขาของผมออกมาจากเตียงที่ลูกชายตัวน้อยของผมกำลังนอนอยู่ผมเดินออกไปที่ตะกร้าผ้าอย่างน้อยก็อาบน้ำก่อนละกัน ใช้มือประคองถอดเสื้อของตัวเองออก คุณจะทำอะไร เป็นเสียงของร่างเล็กที่ถามมาเฟียหนุ่ม พี่ก็แค่จะอาบน้ำ ขอแค่อาบน้ำเฉยๆ อาบเสร็จเดี๋ยวลงไปนอนใต้ถุนบ้านแล้ว เมื่อผมพูดจบผมก็รีบถอดเสื้อต่อทิ้งเสื้อลงในตะกร้าจนตอนนี้ร่างของผมเหลือแค่ผ้าก๊อซที่ร่างเล็กพันแผลให้เมื่อเช้าแล้วก็กางเกงผมจึงยื่นมือไปหยิบผ้าเช็ดตัวแล้วเดินเข้าห้องน้ำไป ผมใช้เวลาถอดผ้าก๊อซแต่ทันทีที่ผมถอดผ้าก๊อซออกผ้าก๊อซที่ผมถอดออกนั้นแทบจะเป็นสีแดงแต่ผมก็อดกั้นรีบอาบน้ำถึงจะแสบแผลด้านหลังก็ตาม ผมเห็นคุณไบร์ทถอดเสื้อออก นี่ผมลืมไปแล้วเหรอว่าหลังของเขามีแผลจากเศษแก้วที่นอนทับไปเมื่อเช้า และผมยังใช้ฝ่ามือของตนเองฟาดไปที่หลังของเขาอีกแถมดูเหมือนแผลของเขาจะยังมีเลือดไหลอยู่ขนาดซึมออกมาตามผ้าแผลเลย ก็ใครใช้ให้ขึ้นไปนอนบนเตียงกับลูกของผมล่ะ จนเขาเดินออกมาจากห้องน้ำทำให้ผมเห็นแปดแผลของเขา จนผมหลงกลืนน้ำลายลงคอหลายอึกเลยทีเดียว เมื่อเขาหัน หลังให้ผม พอเมื่อด้านหลังของเขาที่ไม่มีผ้าพันแผล ผมก็เห็นหลังทั้งด้านของเขาก็มีแต่รอยบาดทั่วแผ่นหลังอีกทั้งยังเหมือนแผลของเขาจะโดนน้ำซักผ้ามั้งถึงทำให้แผลเวอะหวะขนาดนี้ ผมมองไม่นานเขาก็รีบใส่เสื้อผ้าแล้วกำลังจะออกไปจากห้อง คุณจะไปไหน เป็นเสียงของวินตัดสินใจถามชายหนุ่มมาเฟีย ลงไปนอนใต้ถุนไง ไม่ต้อง นอนในห้องนี้แหละ วินพูดจบชายตรงหน้าก็รีบยิ้มออกมาทันที คุณไม่ต้องยิ้มหรอก ผมไม่ได้ให้คุณมานอนบนเตียงกับผมกับลูกนู่นคุณไปนอนที่พื้น วินให้พี่นอนที่เตียงกับลูกและวินไม่ได้หรอ เขาพูดจบผมก็ไม่ตอบอะไร แต่ผมก็ไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดที่เห็นหลังของเขามีแผล แต่ผมยังอุตส่าห์เดินไปหอบที่นอนท็อปเปอร์มาให้พร้อมกับหมอนและผ้าห่มที่อยู่ในห้อง นี่ของคุณ แล้วผมก็รีบขึ้นไปนอนบนเตียงกับลูกชายของผมทันที ผมเห็นเมียบอกว่าไม่ต้องไปนอนใต้ถุน ผมก็แอบดีใจ นึกว่าจะได้นอนกับลูกและเมีย แต่สุดท้ายเมียก็เดินไปหอบท็อปเปอร์มาให้นอน ดีครับที่ยังมีท็อปเปอร์มาให้ผม ไม่ใจดำถึงขนาดให้ผมไปนอนใต้ถุนแบบเมื่อคืน เอาวะ นอนก็นอน ดีกว่านอนใต้ถุน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกหิวก็หิว แต่ไม่กินอะไรดีกว่า เดี๋ยวผมจะเสียฟอร์ม ถึงผมจะอยากนอนกับลูกและเมีย แต่ก็วู่วามตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนเมียไล่ออกจากห้อง ได้แต่คิดในใจ หลับตอนไหนผมไม่ปล่อยไว้แน่ๆ ผมตื่นแต่เช้าเหมือนที่เคยตื่น แต่ทำไมเช้านี้ผมรู้สึกเหมือนแปลกๆ ผมรู้สึกอุ่นๆที่ร่างกาย เหมือนอยู่ในอ้อมกอดของใครสักคน ไม่นานผมก็ลืมตาขึ้น เหมือนหน้าผากของผม แนบกับริมฝีปากของใครสักคน ตอนนี้ผมค่อยๆลืมตา ผมเห็นเหมือนลำคอ ใช่ ตรงหน้าผากของผมมันคือลำคอ แล้วเป็นลำคอของใครกัน เป็นใครกันที่กล้ามานอนกอดผม ผมตั้งสติได้ ผมก็รีบเงยหน้าขึ้น ก็เจอกับใบหน้าของคุณไบร์ทตอนนี้คุณไบร์ทที่เขานอนหันหน้ามากอดผมอยู่ ผมก็รีบผลักแขนที่เขากอดผมอยู่ออกจากลำตัวทันที ก่อนจะผลักเขาออก แล้วเอามือไปฟาดที่ลำตัวของเขา นี่คุณ คุณตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครสั่งให้คุณมานอนบนเตียงกับผม เมื่อผมพูดจบ คุณไบร์ทก็งัวเงียตื่นทันที คุณลุกจากเตียงของผมเลยนะ ตัวเท่าควาย ไม่ใช่ทับลูกของผมแล้วหรอ ทันทีที่ผมพูดจบ ผมก็นึกได้ ใช่ แล้วลูกของผมล่ะ ไม่ใช่คุณไบร์ทนอนทับลูกของผมแล้วหรอ ผมตั้งสติได้ ผมก็รีบมองหาเจ้าแฝดน้อยบนเตียงทันที แต่มองยังไง บนเตียงก็มีแค่ผมกับเขาที่อยู่บนเตียง ผมรีบใช้ฝ่ามือฟาดไปที่เขาอีกครั้ง คุณ นี่คุณ คุณตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกผมไปไหน คุณ คุณตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ วิน อะไรเนี่ย โอ้ย เป็นเสียงของไบร์ทมาเฟียหนุ่มร้องขึ้นเมื่อโดนคนตัวเล็กร่างบางตีเข้าที่ลำตัว ในขณะที่ผมกำลังคาดคั้นกับคุณไบร์ทที่กำลังนอนงัวเงียอยู่ ผมไม่รู้ว่าลูกผมหายไปไหน แต่สายตาของผมก็ไปสะดุดที่ท็อปเปอร์ บนท็อปเปอร์นั้นมีลูกของผมนอนอยู่ ทั้งสองกำลังหลับสนิทอย่างมีความสุขอยู่บนท็อปเปอร์นั้น ต้องเป็นเขาแน่ๆ ต้องเป็นเขาแน่ๆที่เอาลูกผมลงไปนอน เพราะปกติ ผมจะนอนกอดลูกทั้งคืน สองขาของผมก็รีบก้าวเท้าลงจากเตียง ไปหาลูกของผมที่ท็อปเปอร์ทันที ผมนั่งท็อปเปอร์ดูลูกที่หลับอยู่ ไม่วายส่งสายตาอาฆาตไปให้กับคุณไบร์ทที่ตื่นขึ้นมาแล้วลุกนั่งพิงหัวเตียงอยู่ ใครใช้ให้คุณไปบนเตียงและเอาลูกผมมานอนที่ topper ฮะคุณไบร์ท ก็พี่กลัวลูกตกไงพี่ก็เลยเอาเจ้าแฝดลงไปนอนข้างล่าง ถ้าลูกตกลงไปวินจะทำยังไง คุณไม่ต้องมาพูดเลยนะ ผมเคยนอนกอดลูกของผมบนเตียงแบบนี้ ผมไม่เห็นลูกของผมจะตก นอนกอดลูกที่ไหนกอดผัวสิไม่ว่ากอดแน่นทั้งคืนเลยเชียว เป็นเสียงของไบร์ทที่พูดบ่นพึมพำเบาๆแต่ไม่ให้เมียตนได้ยิน คุณพูดอะไรผมได้ยินนะ โอ้ยเสียงมาเฟียหนุ่มร้องขึ้นเมื่อเดินหมอนที่อยู่ตรง topper ลอยกระเด็นเข้ามาใส่ตนเพราะคนเป็นเมียขว้างเข้ามาใส่มาเฟียหนุ่มทันที คุณรีบไปอาบน้ำล้างหน้าสิ ไปขับรถให้ผม ผมจะไปตลาดแต่เช้าวันนี้ อีกแล้วหรอ ไปอีกแล้วหรอ เมื่อวานก็ไป ของกินก็ยังไม่หมดเลย นี่จะออกไปอีกแล้วหรอวินพรุ่งนี้แม่ผมจะออกไปขายของ แม่เลยให้ผมไปซื้อของที่ตลาดมาทำขนมคุณนี่พูดมากจริงๆ ไปอาบน้ำสิ ผมจะไปตามแม่มาเฝ้าลูก จะออกไปขายของทำไมให้เหนื่อยเงินพี่มีเยอะแยะใช้ไปถึงชาติหน้าก็ไม่หมดพี่เลี้ยงตัวเล็กกับลูกได้สบาย ช่างคุณดิเงินคุณไม่ใช่เงินผม คุณไม่ไปล้างหน้าอาบน้ำใช่ไหมผมจะได้ไปตอนนี้เลย ไบร์ทเมื่อวินพูดจบไบร์ทก็ไม่อยากพูดอะไรขัดใจคนตัวเล็กอีกไหนๆคืนนี้ก็จะได้นอนกอดคนตัวเล็กทั้งคืนแล้วถือว่าตามใจเมียละกันที่ตนได้นอนกอดทั้งคืนจึงรีบเข้าไปล้างหน้าแต่มาเฟียหนุ่มไม่อาบน้ำเมื่อเสร็จเรียบร้อยดีแล้วคนตัวเล็กก็เข้าไปล้างหน้าอาบน้ำบ้างจนทั้งคู่เดินทางไปที่ตลาดวินซื้อข้าวของหลายอย่างมาเฟียหนุ่มก็ทำหน้าที่เช่นเดิมคือเป็นคนขับรถและถือของให้กับคนตัวเล็ก วินซื้อของมาเยอะแยะมากมายสำหรับที่จะทำขนมขายสำหรับพรุ่งนี้เมื่อได้ของทุกอย่างครบจนทั้งคู่เดินมาที่รถไม่ทันไรหลังจากที่ไบร์ทเอาของขึ้นรถเสร็จปิดประตูรถเรียบร้อยมาเฟียหนุ่มกำลังจะบอกวินแม่ของลูกตนขึ้นรถแต่สายตาของมาเฟียหนุ่มก็เหลือบไปเห็นชายใส่ชุดดำเล็งปืนมาที่เมียของตนก่อนก่อนที่ชายชุดดำนั้นจะลั่นไกปืน เมื่อไบร์ทเห็นไบร์ทก็รีบใช้ลำตัวของตนรีบบังกระสุนให้กับวินทันทีทำให้กระสุนนั้นโดนเข้าไปที่ไหล่ซ้ายของมาเฟียหนุ่ม ไบร์ทรีบเปิดประตูรถลีมูซีนแล้วผลักวินเข้าไปอย่างเร่งรีบก่อนที่ไบร์ทจะรีบอ้อมไปขึ้นรถลีมูซีนเปิดประตูฝั่งคนขับแล้วขับรถออกไปจบตอน หลังจากจบนิยายในตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งช่องติ่งคนหล่อด้วยนะคะเพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดรับชมนิยายในตอนต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่อุตส่าห์รับฟังขอบคุณและสวัสดีค่ะ